สวัสดีครับเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับในต้นเนาะวันนี้ก็อยู่ที่เวียงจันทน์ประเทศลาวครับ ก็ มามีภารกิจแถวนี้สักหน่อยเนาะก็เลยเดี๋ยว เอาบรรยากาศมาให้ดูครับผม วันนี้เป็นช่วงยามเย็นครับ ในส่วนของ เอ่อพระธาตุหลวงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งเนาะ บรรยากาศแถวนี้นะครับ ช่วงยามเย็นเนาะ ก็จะเป็นลานกว้างครับ เป็นลานกว้างหมดเลย แล้วก็ มีรถวิ่งนิดหน่อยนะครับ มีคนมาเต้นแอโรบิกกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูพระธาตุหลวงกันใกล้ๆดีกว่าเนาะ ก็ถ้าหากว่าใครมาที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะไม่ได้มาที่พระธาตุหลวงแห่งนี้เนี่ยเขาก็ว่ามากันไม่ถึงครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย
ตกเย็นเนาะเราก็อยากจะชมเมืองสักหน่อยครับ หลังจากที่เรามากินข้าวแถวๆตลาดมืดริมแม่น้ำโขงเนี่ย เราก็อยากจะกลับไปที่พักแถวๆดงโดก เราก็เลยทำการเหมารถตุ๊กๆนะครับ เพื่อ ที่จะกลับไปยังโรงแรมกันครับ ก็กึ่งๆเหมือนเที่ยวรอบเมืองกลางดึกไปด้วยนะครับ ตามบรรยากาศที่เห็นเลย โอเคแล้วครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ